ถ้าต้องใช้ยานอกบัญชียาแห่งชาติทำยังไงดี นะครับ คนที่มีสิทธิข้าราชการนะครับ แล้วต้องใช้ยาบางตัวที่ วันนั้นเราจะต้องจ่ายเงินเองไปก่อนนะฮะเป็นยานอกบัญชีเนี่ยก็มีเอกสารที่จะต้องขอจากทางเจ้าหน้าที่นะครับว่าเราต้องการเอาไปเบิกที่ต้นสังกัดนะฮะ ได้พาสูงอายุท่านหนึ่งนะครับเป็นข้าราชการนะครับเกษียณแล้วจะต้องจ่ายเงินไปก่อนนะฮะแล้วก็ทำเอกสารไปเบิก ก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ครับเพียงแต่ว่าจะต้อง บอกเจ้าหน้าที่การเงินนะครับ แล้วก็ เอาเอกสารให้กับทางฝ่ายยาเขาออกใบให้นะฮะซึ่งเป็นใบที่เราจะเอาไปเบิกที่ต้นสังกัดนะฮะแล้วยอดการเบิกเนี่ยมันก็มียอดวงเงินด้วยนะฮะทางฝ่ายพยาบาลที่เป็น ที่แผนกเนี่ยเขาจะเซ็นให้เราได้เนี่ยยอดประมาณ 20,000 กว่าบาท นะครับแต่ที่เกินมากกว่านั้นนะฮะซึ่งปกติแล้วมันจะเกินมากกว่านั้นเนี่ยต้องไปให้ผู้อำนวยการ เซ็นนะฮะผู้อำนวยการแผนก เภสัชนะฮะเราจะต้องไปติดต่อที่ แผนกที่เป็นอาจจะเป็นชั้นหนึ่งที่เป็นแผนก ตัว center ของเขานะฮะแล้วเขาต้องใช้เวลาในการเบิกในการให้ผอ.ลงนามนะครับ ซึ่งมันเป็นยอดแบบหลักแสนอย่างเงี้ย พยาบาลไม่มีสิทธิ์ที่จะเซ็นได้นะต้องให้ผอ.เซ็นก็ใช้เวลาอีก 3-5 วันนะฮะ ก็เป็นขั้นตอนที่จะต้องเข้าใจนะฮะต้องทำความเข้าใจและเราก็ต้องมีเงินสำรองที่จ่ายไปก่อน แล้วก็ จะไปเบิก จากต้นสังกัดแล้วมาคืนนะฮะที่หลังนะฮะนี่คือการใช้ยาบางตัวที่นอกบัญชียานะครับ แต่ก็สามารถทำได้ครับไม่ได้ยุ่งยากมากจนเกินไปขอให้เราเข้าใจ และเราต้องเผื่อเวลาในการที่หาเงินมาก่อน แล้วค่อยได้รับเงินคืนที่หลัง นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่นะครับ GotoMore ชีวิตไปได้ไกลกว่า ที่พึ่งผู้สูงวัยเวลาไปหาหมอ สวัสดีครับ